เอาละครับเพื่อนๆอยู่กับผมกับปัดสปอยเช่นเคยอนิเมะที่ผมจะมาสปอยมีชื่อเรื่องว่า E rank หรือผู้ถูกทิ้งเพราะสกิลไร้ค่าอย่างสร้างสถานะผิดปกติ และเราเนี่ยก็เดินทางมาถึงตอนที่ 9 แล้วนะฮะ ก่อนจะไปดูผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผม ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราไปเริ่มในเรื่องกันเลย let's go นี่นะคือกับดักสินะพวกกลุ่มอาชินโตเนี่ยมันก็ตามพวกพระเอกมาทันแล้วนะฮะพี่แกก็มองไปที่กิ่งไม้ที่กำลังหักอยู่ เป็นการจงใจที่ทำให้หักสินะครับถ้าเป็นพวกเราก็คงไม่มีทางมองข้ามกิ่งไม้ที่หักแน่นอน แล้วก็ถ้าเข้าไปในป่าเลยก็จะเป็นไปตามที่อีกฝ่ายต้องการ ผมก็ไม่รู้นะฮะว่าพี่แกคุยกับใคร แล้วจู่ๆก็ตะโกนออกมา แผนการของครั้งนั้นน่ะโดนมองออกหมดแล้วล่ะ แล้วจากนั้นแม่สาวผมทองหรือว่าเซราเดสเลสก็ก้าวออกมาจากหลังต้นไม้ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือมึงใส่หน้ากากอะไรมาเนี่ย แล้วคนที่มันเป็นหัวหน้าของกลุ่มอาชินโตเนี่ยก็ชิงถามไปหนึ่งของลูกน้องตำนานของราชาแมลงวันนักดาบแมลงวันหรือเปล่า ถึงจะไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่ถ้ายอมส่งตัวมนุษย์สมิงกับเด็กสาวก็จะยอมไว้ชีวิตให้ แล้วก็จะยินดีต้อนรับในฐานะสมาชิกคนหนึ่งของกลุ่มอาชินโตแล้วกันแม่สาวผมทองเนี่ยก็ปฏิเสธไปนะฮะ ถ้าหากปฏิเสธก็ต้องทุกข์ทรมานจากคำสาปมันมากถึงขนาดต้องเสียใจที่ยังมีชีวิตอยู่เลยล่ะ ขนาดห้านักรบมังกรนั่นยังต้านคำสาปของพวกเราไม่ไหว ฮะ พวกมึงเนี่ยนะฆ่าห้านักรบมังกร ใช่แล้วใช่แล้วขนาดมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดยังไร้พลังมาอยู่ต่อหน้าคำสาปของฉัน แล้วเซรัสแอตเลสก็ถามไปถึงหลักประกันความปลอดภัยของอีฟกับเด็กสาว ผมน่าจะทำตามสัญญาอย่างแน่นอน ขอแค่ส่งตัวสองคนนั้นมา ก็ได้ก็ได้ ถ้าอย่างนั้นน่ะจะนำทางให้แล้วกัน ทุกคนตามฉันมาได้เลย แล้วในระหว่างที่พวกตัวประกอบกำลังตามเข้าไป ไอตัวหัวหน้ามันก็พูดขึ้น เอาล่ะเอาล่ะทุกคนกรุณาหยุดก่อนครับ คุณน่ะไม่ได้ตั้งใจจะส่งตัวพวกมนุษย์สมิงแต่โดยดีสินะ แล้วมันรู้มากไง ถือว่าเป็นคู่มือพระเอกกูได้อยู่คำพูดน่ะมันขัดกัน เมื่อสักครู่คุณเพิ่งพูดออกมาว่าทุกคนถ้าจะให้ตามไปไม่กี่คนก็พอได้อยู่ แต่คุณกลับพยายามพาพวกเราทุกคนเข้าไปในป่า มีแผนการอะไรซ่อนไว้สินะ นี่ทุกคนรักษาระยะห่างและเตรียมการโจมตีได้เลย และแม่สาวผมทองก็ถามไปไม่ได้จะฆ่าด้วยคำสาปที่แสนภาคภูมิใจสินะเดี๋ยวผมจะบอกให้เป็นกรณีพิเศษแล้วกัน พวกเขาเหล่านี้เป็นผู้สืบทอดเจตจำนงของกิลด์นักฆ่า พวกเขาเคยถูกมองว่าเป็นความเชื่อร้ายก่อนจะถูกกำจัดโดยผู้กล้าจากโลกอื่น พวกเราก็เลยเข้ามารับช่วงต่องานของกิลด์นักฆ่า ในฐานะกลุ่มอาคม และแม่สาวผมทองก็ถามไปคำสาปที่แสนภาคภูมิใจนั่นก็คือวิธีการใช้พิษสินะ ใช่แล้วใช่แล้ว พวกเราน่ะมียาพิษระดับสูง สิ่งนั้นถูกส่งต่อสู่ลูกหลานของสมาชิกกิลด์นักฆ่า มีแต่ต้องใช้สูตรพิษพิเศษเท่านั้นถึงจะปรุงขึ้นมาได้ การลอบสังหารโดยใช้พิษระดับสูงที่ไม่หลงเหลือร่องรอยเอาไว้ นั่นสินะคือตัวตนที่แท้จริงของคำสาปแล้วเรื่องราวของกองอัศวินมังกรดำก็ดันเข้ามาโดยบังเอิญ โดยเฉพาะการตายอย่างกระทันหันของห้านักรบมังกรที่ขึ้นชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดยังทนคำสาปนี้ไม่ไหว และแม่สาวผมทองก็ถามไปถึงเป้าหมายของพวกมัน พวกเราน่ะตั้งใจจะใช้เดอะสุกเป็นฐานเหยียบ เพื่อทะลวงสู่ใจกลางของประเทศนี้ แล้วสุดท้ายแล้วพวกเราก็จะได้ครอบครองประเทศนี้ยังไงล่ะ สรุปพวกกลุ่มอาชินโตมันก็จ้องที่จะหักหลังเดอะสุกอยู่นะฮะ แล้วมันก็ถามไปจะว่าไปแล้วพวกพ้องคนอื่นล่ะอยู่ที่ไหน นอกจากอีฟกับเด็กสาวแล้วก็มีแค่ฉันคนเดียวว่าไปว่าไปมาเผชิญหน้ากับพวกเราเพียงคนเดียวเนี่ยนะยังไงก็เป็นไปไม่ได้เฮ้ยดูทรงไอ้หมอนี่มันจะมีความฉลาดอยู่นิดนึงนะฮะก็ฉลาดกว่าไอ้พวกที่พระเอกตบมานิดนึงแหละนะแล้วแม่สาวผมทองก็ถอดหน้ากากออกจะบอกอะไรให้ฉันน่ะเป็นคนที่เผชิญหน้ากับ5นักรบมังกรแล้วก็รอดกลับมาเอ๋นึกไม่ถึงเลยว่าตัวตนที่แท้จริงของนักดาบแมลงวันจะเป็นเซรัสแอตเลสแต่ว่าแบบนี้มันก็สมเหตุสมผลแล้วล่ะคนที่ฆ่า5นักรบมังกรคือเธอเองเหรอแม่สาวผมทองก็ตอบกลับไปถ้าใช่แล้วจะทำไมไม่ใช่ไม่ใช่ยังไงก็ไม่ใช่เธอแน่นอนเอาง่ายๆเลยเพราะไม่คิดว่าคุณจะแข็งแกร่งกว่ามนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดคนนั้นแล้วมันเนี่ยก็เปิดตัวละครลับออกมาเขาคนนี้คือคู่ต่อสู้ในการประลองเลือดครั้งสุดท้ายกับมนุษย์สมิงชื่อของเขาก็คือเบลกาส่วนอีกคนคือพี่ชายของเขาชื่อว่าบาลากันทั้งสองคนนี้คือพี่น้องแข็งแกร่งที่สุดที่พวกเราอาชินโตภาคภูมิใจเลยล่ะแล้วก็น้องชายคนเล็กของเขามีชื่อว่าซารัสใช่ละฮะซารัสก็คือไอหัวแดงๆที่พระเอกเคยตบไปแต่ก่อนซารัสที่ว่ากันว่าเคยไล่ตามคุณยังไงล่ะผมว่าและไอพวกเนี้ยแม่งพกความแค้นมาเต็มปลอดมันจะมาแก้แค้นให้น้องมันฮะทุกคนเอาล่ะเซรัสแอตเลสจะทำยังไงต่อลูกน้องของฉันปิดล้อมด้านหลังคุณเอาไว้เรียบร้อยแล้วตามแผนเลยไม่มีด้นสดโดยให้ผมเป็นตัวล่อแล้วให้คนไปปิดล้อมอีกฝั่งแต่ก็แหมช่างเป็นใบหน้าที่งดงามหมดจดเลยนะเอาแยะเจอมุกหมาแก่อีกละไอตัวไหนมาก็จ้องที่จะงัดอาเจเซรัสตลอดมันก็ไม่แปลกหรอกฮะอาเจแม่งก็หุ่นดีซะขนาดนั้นหรือว่าคนดูก็คิดเหมือนกันใครที่คิดว่าอาเจหุ่นดีขอบวกหนึ่งหน่อยนะฮะเข้าเรื่องต่อเดี๋ยวจะยอมสละอันมีค่าเพื่อมอบพรให้กับคุณโดยตรงเลยแล้วมันมุ่งจัดด้วยไงแล้วมันก็ให้ลูกน้องเข้าไปล้อมแม่สาวผมทองไว้เอาละยอมจำนนเสียเธอเซรัสแอตเลสสักวันคุณจะได้รับเกียรติให้อุ้มท้องลูกของผมแล้วมันคิดไปถึงขั้นนั้นด้วยไงตัดมาที่แม่สาวผมทองท่านโทกะถึงตาคุณแล้วตัดมาที่พระเอกของเราพี่แกเนี่ยก็ไล่คาถาอยู่ในป่าลึกนะฮะเข้าสู่รูปแบบการโจมตีความเร็วสูงสุดจากนั้นก็มีแสงประหลาดเกิดขึ้นที่กลางวงล้อมเอาละเดี๋ยวฉันน่าจะแสดงคำสาปที่พวกแกไม่รู้จักให้เองพระเอกก็ใช้สถานะชาผ่านไปกี่มารุจากระยะไกลพอพวกมันโดนสถานะชาเข้าไปพระเอกของเรามันก็เปิดตัวออกมาดูเหมือนพวกแกน่าจะคิดไม่ถึงว่าการโจมตีจะมาจากระยะนี้ได้สินะชิบหายและอีกหน่วยหนึ่งที่ฉันเตรียมเอาไว้ล่ะพระเอกก็ตอบกลับไปนะฮะหมายถึงพวกที่อ้อมมาด้านหลังน่ะเหรอโดนตบไปหมดแล้วล่ะระหว่างที่แกกำลังพร่ำอยู่15คนก็โดนเก็บเรียบจากนั้นพระเอกมันก็ใช้สถานะติดพิษแกน่ะเป็นคนที่มีสายตาเฉียบคมพอจะเห็นกิ่งไม้ที่จงใจหักเอาไว้จนเกิดความคิดว่าไม่ควรเข้าไปในป่าเพราะกลัวจะเป็นกับดักเพราะอย่างนั้นน่ะฉันก็เลยบอกเซรัสแอดเลสเอาไว้ให้ทำดูเหมือนจะพาเข้าไปในป่าทีแต่พอแกรู้ทันแกก็คิดว่าตัวเองคิดถูกอย่างแน่นอนความมั่นใจของแกนั่นแหละที่ทำให้ความคิดมันด้านชาจนทำให้ตัวแกเองประมาทขึ้นมายังไงล่ะแล้วมึงเจอแผนซ้อนแผนไปเป็นไงก็ฉลาดอยู่หรอกแต่ไม่เท่าพระเอกก็แค่นั้นเองแล้วพระเอกมันก็ถอดหน้ากากพร้อมกับหันมาขอบคุณแม่สาวผมทองคิดถูกเหลือเกินที่ปล่อยให้เธอเป็นคนจัดการแล้วพระเอกก็ขอให้แม่สาวผมทองไปแจ้งถึงสถานการณ์ในตอนนี้กับอีสปีดแล้วในจังหวะนั้นเองกลุ่มของทหารในเมืองหลวงที่ตามม้าออกไป ก็กำลังวกกลับมาในจุดนี้ แล้วจากนั้นพระเอกก็เตรียมตัวที่จะเชื่อมต่อกับปิกิมารุอีกรอบ แต่มันก็ถึงขีดจำกัดของปิกิมารุแล้วนะอีฟสปีดที่เพิ่งมาถึงก็ถามพระเอกไป เจ้าเองก็มีสิ่งที่คาดการไม่ได้เหมือนกันสินะข้าเองก็จะเข้าร่วมด้วย แล้วพระเอกก็ตอบกลับไป เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ถ้าอย่างนั้นน่ะฝากเซรัสดูแลลิทที ถ้าเซรัสอยู่ด้วยก็ไม่ต้องห่วงวางใจได้เลย พระเอกก็ถามไป พอจะระบุจำนวนคนในหน่วยแรกอย่างแม่นยำได้หรือเปล่า จากนั้นอีฟก็ใช้สัมผัสของมนุษย์สมิง ตรวจจับจำนวนคน เรื่องแค่นั้นน่ะได้อยู่แล้ว และแล้วกลุ่มทหารจากเมืองหลวงก็มาถึง ในที่สุดก็เจอตัวสักทีอีฟสปีด เฮ้ยแล้วแต่ละตัวแม่งมีแต่ตัวข้างๆ ก่อนที่พวกมันจะมาถึงตัวอีฟสปีด พวกมันก็โดนสถานะชากับสถานะติดพิษของพระเอกแล้ว แล้วจากนั้นหน่วยที่ 2 ก็ตามมาถึงไอตัวเลียนแบบมนุษย์พยายามหนีไปก็เปล่าประโยชน์ แล้วไดยุกมันก็ปากแซบมาแต่ไกลเลยนะฮะ ในระหว่างนั้นพระเอกก็ใช้สถานะชา และเสียงระบบก็แจ้งเตือนขึ้นจำนวนเป้าหมายถึงขีดจำกัดแล้ว ใช่แล้วฮะขีดจำกัดในการใช้สถานะชา ในตอนนี้ก็อยู่แค่ 80 ตัว แต่ skill ของพระเอกก็ไม่ได้มีแค่ skill เดียวนะ พี่แกเนี่ยก็ใช้ dark เพื่อจะปิดกั้นการมองเห็นของศัตรู แล้วจากนั้นอีฟก็เข้าไป combo ต่อ เป็น combo คอมจอยที่เข้ากันสุดๆเลยฮะ พระเอกก็พูดขึ้นอีฟถ้ามีใครที่พยายามหนีก็ให้กำจัดทิ้งได้เลย อย่าปล่อยให้รอดไปแม้แต่ตัวเดียว พวกทหารที่มันกำลังโลกจัดก็กำลังจะหนีไปเดยุกมันก็คลั่งจัดพร้อมกับจัดการลูกน้องของตัวเอง ไม่อนุญาตให้พวกแกหนีนะเว้ย มันเนี่ยก็สั่งให้ลูกน้องไปจัดการพระเอกก่อน ในจังหวะนั้นเนี่ยมันก็คลั่งสุดๆ ฉันน่ะคือไดยุกนะ ทุกอย่างที่ฉันต้องการต้องเป็นไปตามที่ฉันคิดไว้เท่านั้น ตัดกลับมาที่พระเอกต่อให้ไม่ใช้ berserk ไดยุกแกน่ะมันก็คลั่งสุดๆไปเลยละจากนั้นอีฟสปีดก็เข้ามาหาพระเอกท่านโทกะขอบคุณมากเดี๋ยวจากนี้น่ะฉันจะจัดการเองใช่แล้วฮะอีฟสปีดก็ขอจัดการไดยุกเอง มันแค้นมานานไงอีฟสปีดก็โกรธถึงขั้นสุดพร้อมกับพุ่งเข้าไปจัดการทหารทีละตัว จากนั้นไม่นานทหารก็ตายเรียบเหลือแต่ไอ้แก่นี่คนเดียวชิฝากไว้ก่อนเถอะยังไงก็ไม่ยกโทษให้พวกแกแน่ ฉันน่ะจะทำให้พวกแกตายอย่างหมาข้างถนนในอนาคตอันใกล้ พอ skill สถานะชาของพระเอกกลับมาใช้ได้ พี่แกเนี่ยก็จัดให้ไอ้แก่ไปหนึ่งบท จากนั้นพระเอกก็พูดขึ้น แกจะบ้าหรือเปล่า คิดว่าฉันจะพูดว่าครับงั้นเหรอ แล้วก็ปล่อยให้แกหนีไปจากที่นี่ใช่ไหมมึงรู้จักพระเอกกูน้อยไปละ จากนั้นอีฟสปีดก็พูดขึ้น ถ้าหลอกแค่ฉันคนเดียว ก็อาจจะมีความรู้สึกยอมให้อภัยได้อยู่บ้าง แต่ว่าถึงขั้นแตะต้องเด็กคนนั้น จากกันตรงนี้แหละ พอพูดเสร็จเธอก็เข้าไปตะบันคอของเดยุขาดสะบั้น จากนั้นเซรัสกับลิสก็เข้ามา ดูเหมือนว่าจะจบแล้วสินะ แล้วพระเอกก็บอกให้เซรัสพาลิสไปเตรียมตัวออกเดินทาง เดี๋ยวที่นี่น่ะฉันกับอีฟจะจัดการเอง แล้วพระเอกก็บอกไปนะฮะ ตอนนี้เธอเป็นรองหัวหน้าของกลุ่มทหารรับจ้างนี้ ในตอนที่ฉันออกคำสั่งไม่ได้ เธอน่ะก็ตัดสินใจเองได้เลย จากนั้นพระเอกก็มาจัดการศพของพวกอาชินโตก่อนเลย อีฟสปีดก็ถามไป เจ้าน่ะต้องการจะทำอะไรกันแน่ แผนของพระเอกก็คือจะจัดการศพของพวกอาชินโตให้สิ้นซาก แล้วมันจะปล่อยให้รับบทเป็นคนร้ายไปตลอดกาลที่พระเอกมันวางแผนเอาไว้ มันจะให้ทุกคนคิดว่าพวกอาชินโตหนีไป เพราะจัดการกับไดยุกับทหารในเมืองหลวง ตัดกลับมาที่เมืองหลวง อะไรกันอาชินโตหายตัวไปอย่างนั้นหรอ สิ่งที่เหลือในที่เกิดเหตุมีเพียงศพของเดยุกกับทหารส่วนตัวครับอะไรกันแผนที่จะให้เจ้าพวกนั้นเป็นเบี้ยพังทลายไม่มีชิ้นดีเลยสรุปคือพวกนี้ก็จ้องที่จะใช้พวกอาชินโตเป็นเบี้ยส่วนพวกนั้นก็จ้องที่จะหักหลังเหมือนกันคือพวกมึงเนี่ยร่วมมือกันแบบไหนวะกูงงในโลกของความเป็นจริงก็แบบนี้แหละฮะคนดูก็อย่าไปไว้ใจใครง่ายนะฮะหยอกหยอกหยอกแล้วก็ตัดกลับมาที่พวกพระเอกชิบหายแล้วตัดมากูเจอกับอะไรวะเนี่ยฉากที่อยู่ตรงหน้าลิสอาเจเซรัสก็กำลังแก้ผ้าอยู่นะฮะอาเจเซรัสเนี่ยก็ถามไปมีอะไรอย่างนั้นหรอคือว่าหนูน่ะจะโตมาเป็นเหมือนกับท่านเซรัสได้หรือเปล่าอาเจเซรัสก็ถามไปแบบไหนอย่างนั้นหรอหากภรรยาหน้าอกไม่ใหญ่ก็จะไม่สามารถทำหน้าที่ในฐานะผู้หญิงได้ดีอันนี้ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งหยอกหยอกหยอกผิดแล้วล่ะที่เธอเข้าใจมาจากอีแก่เจ้าของร้านนั่นเป็นเรื่องที่ผิดทั้งหมดอย่าไปสนใจเลยเพราะฉะนั้นน่าช่วยลืมทุกอย่างที่หล่อนเคยพูดไว้เลยแต่ฉากนี้เนี่ยถือว่าเอาใจคนดูอย่างเราๆเลยนะฮะแก๊งฮาเร็มของเราถึงกับขนลุกขนพองใครไม่เป็นแต่ผมเป็นนะบอกเลยเจอฉากนี้เข้าไปแต่ผมต้องขออภัยที่ต้องเซ็นเซอร์เอาไว้ด้วยถ้าไม่เซ็นเซอร์เนี่ยผมติดแดงทุกคลิปแม่งจ้องที่จะล่อผมอยู่ด้วยพอตกดึกแม่สาวผมทองก็บอกกับพระเอกไปเรื่องเฝ้ายามน่ะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเชิญนอนหลับพักผ่อนให้สบายเลยท่านโทกะพระเอกก็ตอบกลับไปไม่ล่ะตอนนี้ตาสว่างจนนอนไม่หลับแล้วถ้าอย่างนั้นน่ะฉันให้ยืมเอาไหมพระเอกก็ทำหน้างงไปนะฮะถ้านอนบนตักอาจจะสบายก็ได้นี่มึงมาโรแมนติกอะไรตอนนี้เนี่ยแล้วพระเอกก็ถามคืนถ้าอย่างนั้นน่ะให้ยืมเอาไหมนี่น่ะควรจะเป็นคำพูดของฉันมากกว่าพอพระเอกพูดจบเธอก็ไม่ได้ตอบกลับมานะฮะแต่เธอเนี่ยก็ซุกเข้าไปที่ตักของพระเอกเลยแหมแหมมึงทำเหมือนมึงอยู่กันสองคนน่ะพอเธอรู้ตัวก็ลุกขึ้นมาพร้อมกับหน้าแดงไปขอโทษทีท่านโทกะฉันน่ะทำไปโดยไม่รู้ตัวแล้วจากนั้นทั้งสองคนก็คุยกันพอถึงเวลาเข้านอนพระเอกก็ใช้สถานะหลับกับเธอเธอน่ะหลับให้สบายไม่ต้องคิดอะไรแล้วแล้วภาพก็ตัดกลับมาที่พวกผู้กล้าคนที่กำลังฝึกดาบให้หัวหน้าห้องอยู่เธอก็มีชื่อว่าเนียนตันเป็นลูกน้องของอีเทพธิดานะฮะเธอน่ะมีฝีมือที่ดีถ้าวัดกันแค่ทักษะสักวันเธอจะเหนือกว่าฉันแต่ว่าช่วยรักษาสัญญาที่ให้ไว้ด้วยนะฉันสัญญาจะไม่ปริปากพูดถึงเรื่องการฝึกเด็ดขาดหายากกันเนี่ยที่จะได้รับอนุญาตจากท่านเทพธิดาเธอน่ะจะต้องแข็งแกร่งขึ้นแน่อายากะโซโกอายากะก็ถามไปนะฮะทำไมถึงยอมรับเรื่องข้อเสนอการฝึกหรอคะเรื่องนั้นน่ะเพราะว่าเธอคล้ายกับน้องสาวนิดหน่อยโลกใบนี้มีแต่จะกินหรือถูกกินหากแสดงความอ่อนแอออกมาก็จะตกเป็นเหยื่อของความรุนแรงจำให้ขึ้นใจด้วยล่ะและเธอเนี่ยก็เดินจากไปพอรุ่งเช้าทุกคนก็เตรียมตัวที่จะออกเดินทางเจเซรัสก็พูดขึ้นหลังจากออกจากเขตมารอาจจะจำเป็นต้องแสดงชื่อเสียงเรียงนามที่ไหนสักแห่งท่านโทกะถึงเวลาตั้งชื่อทหารรับจ้างแล้วเพราะแบบนั้นฉันเลยมีชื่อที่จะมาเสนอหน่วยรบราชาแมลงวันดีไหมเดี๋ยวนะคือมึงตั้งชื่อให้มันเท่ๆกว่านี้หน่อยไม่ได้เลยไงกองทัพที่นำโดยราชาแมลงวันจะถูกเรียกด้วยชื่อนั้นแล้วจากนั้นปิกิมารุก็เอาหน้ากากมาให้พระเอกหน่วยรบราชาแมลงวันหรออาจจะไม่แย่ก็ได้นะแล้วจากนั้นทุกคนก็เดินทางมาถึงเขตอาศัยมารสีทองนี่น่ะคือเขตมารสินะหน้าทางเข้าก็มีต้นไม้ขนาดใหญ่พระเอกก็ถามไปนั่นมันอะไรกันอิฟสปีดก็อธิบายให้พระเอกฟังนะฮะว่ากันว่าเคยเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์มาก่อนแล้วจากนั้นเธอก็ขอให้พระเอกถ่ายทอดแกนพลังเวทบางส่วนมาที่มือของเธอนี่คือตาที่ถูกส่งต่อไปยังหัวหน้าเผ่าและลูกหลานทางสายเลือดเท่านั้นจุดสีเขียวคือตำแหน่งของพวกเรา ส่วนจุดสีแดงไว้ระบุตำแหน่งของแม่มดต้องห้ามแค่พวกเราหันทิศทางขยับให้จุดทั้งสองจุดเข้าใกล้กันหรือตรงกันก็พอแล้วทุกคนก็ตัดสินใจที่จะตั้งแคมป์กันที่นี่พอถึงรุ่งเช้าค่อยเข้าเขตอาศัยมารพระเอกมันก็มานึกอะไรเรื่อยเปื่อยอยู่คนเดียวฉันน่ะคิดว่าเวลาจะเยียวยาทุกสิ่งแล้วแท้ๆแต่ไม่เลยความปรารถนาที่จะแก้แค้นอีเทพธิดานั่นไม่มีทีท่าว่าจะจางหายเลยแฮะจะโง่เขลาก็ช่างจะน่ารังเกียจก็ช่างฉันโทกะมิโมริผู้โง่เขลาและน่ารังเกียจจะแสดงนรกให้อีเทพธิดานั่นได้เห็นเองว่ากันว่าเขตอาศัยมารสีทองมีระดับความอันตรายค่อนข้างสูงแต่ในขณะเดียวกันมันก็มีค่าประสบการณ์มหาศาลอยู่ที่นั่นถึงจะไล่ตามผู้กล้า rank S หรือ rank A ไม่ทันแต่ก็สามารถลดช่องว่างลงได้ตามนั้นเลยนะครับทุกคนตอนนี้พระเอกมันก็คิดว่าเลเวลของตัวเองยังไปไม่ถึงพวก rank S แล้วก็ rank A แต่ความเป็นจริงเลเวลของพวกนั้นก็แค่หลักสิบพระเอกกูล่อไปเป็นพันแล้วแล้วภาพก็ตัดมาที่เทพธิดาวิซิตเอาล่ะเลเวลของทุกคนเพิ่มขึ้นจนน่าตกใจกลุ่มของคิริฮาระต้องขอบคุณในความพยายามจนถึงตอนนี้ของทุกคนและแล้วไอเชี่ยเลื้อนก็มีบทกับเขาสักทีกูรอมาหลาย EP แล้วเนี่ยแต่ไม่ใช่บทพูดนะฮะบทยืนเฉยๆถัดมาอีกกลุ่มก็เป็นกลุ่มยาสึทุกคนยังจำมันได้ใช่ไหมฮะใหม่ก่อนที่อยู่โลกเดิมมันเป็นเพื่อนสนิทของพระเอกแต่พอมาโลกนี้มันเห็นพระเอก rank ต่ำมันก็เลยเหยียดพระเอกเอาสุดๆเลยต่อไปกลุ่มโซโกกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มของคุณหัวหน้าห้องนะฮะสมาชิกในกลุ่มก็จะ rank ไม่สูงมากประมาณว่าให้คุณหัวหน้าห้องเป็นตัวแบกต่อมากลุ่มอิคุซาเบะอิเทพธิดามันก็อธิบายไปนะฮะฉันน่ะได้เชิญผู้ที่แข็งแกร่งจากทั่วโลกมาเป็นครูฝึกให้พวกเธอแล้วพี่น้องทาคาโอะถัดมาสี่ผู้เคารพแล้วก็แก๊งเบนวูฟไม่นานมานี้มีการยืนยันว่าเกิดการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ในค่ายของจอมจักรพรรดิมารการต่อสู้ครั้งต่อไปกับกองทัพจักรพรรดิมารอาจจะเกินความคาดหมายจนนำไปสู่การต่อสู้ครั้งใหญ่ก็ได้และในการต่อสู้นั้นผู้กล้าที่แสนภาคภูมิใจของพวกข้าอาไลออนหรือก็คือทุกคนเองก็ต้องเข้าร่วมด้วยมึงไม่ต้องหรอกเดี๋ยวมึงโดนพระเอกกูตบก่อนเลยแล้วหลังจากนั้นเนียนตันก็เข้ามาคุยกับอีเทพธิดาท่านเทพธิดาหลังจากให้พวกกล้าทุกคนเรียนรู้ทักษะเชิงปฏิบัติแล้วก็ยังจำเป็นต้องทำให้ level up ต่อไปอีกด้วยและอีเทพธิดามันก็ตอบกลับไปนะฮะเรื่องนั้นน่ะฉันตั้งใจไว้แล้วอีกไม่นานจะให้ไปเขตอาศัยมารสีทองเอาตรงเลยครับทุกคนถ้าไปเขตอาศัยมารสีทองพวกผู้กล้ามันไม่ไหวหรอกครับหนึ่งเลยเลเวลของพวกมันอ่ะอยู่หลักสิบเองยังไม่ขึ้นร้อยด้วยซ้ำต่อให้จะไปกันทุกคนก็ต้องมีคนที่แข็งแกร่งติดตามไปด้วยแต่ถ้าเทียบกับพระเอกเนี่ยในตอนนี้เลเวลก็ห่างชั้นแถมยังอยู่เขตอาศัยมารสีทองแล้วด้วยแล้วอีกอย่างแม่งไปกัน4คนเองเอาเป็นว่าลิสผมไม่นับละกันสรุปก็3คนที่ต่อสู้ได้แต่ดูทรงแล้วพระเอกมันก็จะเป็นตัวแบกของเตี่ยนะแล้วก็ตัดจบไปอะไรครับเป็นยังไงบ้างตอนนี้กำลังเดือดเลยถ้าใครที่ชอบผมก็ฝากชาวฮาเร็มติดตามอนิเมะแนวนี้ด้วย18บวกหน่อยๆเนี่ยกูชอบเลยสุดท้ายแล้วผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน bye